เปิด หก คู่รักคนดังต่างฐานะแต่ลงตัวแทบจะไม่ต้องปรับจูนเข้าหากัน อาศัยความเข้าใจจนกลายเป็นคู่ครองที่เหมาะสม แม้หลายคู่จะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน แต่ก็แฮปปี้ในแบบที่เป็นค่ะ คู่ที่ หก เอวาปวรวรรณและเนทไมเมดเนทเป็นคู่ที่ใช้คำว่าหวานได้เปลืองมาก แม้ตอนเปิดตัวคบกันใหม่ๆ หลายคนจะพากันพูดว่าคู่นี้แตกต่างกัน ทั้งฐานะเชื้อชาติไลฟ์สไตล์ แต่พวกเขาก็พิสูจน์แล้วว่าสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข แถมการมีกันในชีวิตก็ยังทำให้ทั้งสองพัฒนาตัวเองไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ได้เห็นเนทในโหมดธรรมะธรรมโมทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน คบจริงจังมองอนาคต เตรียมวางแผนแต่งงานในอีกสองปีข้างหน้าค่ะ
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
คู่ที่ ห้า ตู่ปิยวดี และมาวินทวีผล กว่ารักจะลงตัวหวานชื่นเหมือนที่ได้เห็นในทุกวันนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งสองต่างจับมือฝ่าฟันอุปสรรคความต่าง และคำทักท้วงจากคนรอบตัวมานับไม่ถ้วน ใช้เวลานับสิบปีพิสูจน์รักแท้ จนเข้าสู่พิธีวิวาห์กลายเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันมากๆ ยิ่งดูก็ยิ่งน่ารัก ตู่และมาวินทำให้รู้เลยว่า คู่รักไม่จำเป็นต้องเหมือนกันไปหมด ตอนพวกเขาตะเวนชิมอาหารด้วยกัน คนหนึ่งกินเผ็ดจัด อีกคนไม่กินเผ็ดเลย แต่ก็ร่วมโต๊ะกันได้อย่างมีความสุข ต่างคนต่างเป็นตัวเองและเข้าใจกันสุดๆค่ะ
จะอยู่กับเธอตรงใดต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจ ไม่เคยต้องการอะไร
คู่ที่สี่ น้ำระพีพัฒน์และมินตาชนิสา พระเอกหน้าหวานกับสาวนอกวงการ ดีกรีทายาทเศรษฐีเมืองเชียงใหม่ เป็นรุ่นน้องจากเวทีประกวด Dutchy Boy and Girl ทำให้มีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกัน จนทำให้กลายมาเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่น ในปัจจุบันน้ำและมินตาเลือกที่จะพาลูกๆทั้งสามคนไปใช้ชีวิตครอบครัวเรียบง่ายในต่างจังหวัด น้ำบอกเลยว่าชีวิตคู่ได้สนุกสนานอย่างเต็มที่ เพราะสี่ภรรยาเข้าใจจนได้ฉายาพระเอกไม่ถือตัวแต่ถือแก้วมาครองนั่นเอง คู่ที่สาม บอยอนุวัฒน์และเจี๊ยบพิจิตตรา เป็นคู่รักที่มีคาแรคเตอร์แตกต่างกันสุดขั้ว แต่ก็มีเรื่องราวความบันเทิงเรียกรอยยิ้มให้แฟนคลับได้ตลอดจริงๆ โดยเฉพาะเจี๊ยบที่ชอบสร้างวีรกรรมความโก๊ะอันสุดแสนน่ารัก ให้คุณสามีได้แกล้งกันเป็นประจำ คู่นี้ก็คบกันมานานมาก ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ ทำให้มีความเป็นเพื่อน สามารถคุยได้ทุกเรื่อง ทั้งรักและ support กันเป็นอย่างดี ลงตัวที่สุดเลยค่ะ
눈 앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes.
คู่ที่สอง ดีเจภูมิภูมิใจ และนุชซี่จิตภักดี เป็นคู่รักที่หลายคนเอาใจช่วยลุ้นดีใจที่เห็นทั้งคู่กลับมารักกัน อยากให้แต่งงานกันเร็วๆ แม้ชีวิตจะแตกต่าง อีกคนร่ำรวย อีกคนเป็นสาวบ้านๆแบบลูกทุ่ง แต่พอมาเจอกันแล้วก็เติมเต็มช่องว่างในหัวใจได้เป็นอย่างดี ชอบเวลาดีเจภูมิมาอีสาน เขาดูมีความสุขเป็นตัวเอง บุกเบิกก่อร่างสร้างไร่จิตภักดีจนเป็นอาณาจักรที่อุดมสมบูรณ์ ขณะที่นุชตอนอยู่กับดีเจภูมิก็ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นทันตาค่ะ คู่ที่หนึ่ง ชาคริตแย้มนามและแอนพันธิรา ใครจะไปคิดว่าพระเอกตัวท็อปของวงการจะมาลงเอยแต่งงานกับแฟนคลับได้ แถมไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ก็ยังแตกต่างกันเอามากๆ แต่ตอนนี้ทุกอย่างลงตัวเหมือนว่าพวกเขาเกิดมาเพื่อตามหากันจริงๆ จากที่เคยเห็นชาคริตเจ้าชู้ก็กลายเป็น family man ทำหน้าที่เขยเมืองจันทร์ได้เป็นอย่างดี จนปัจจุบันชาคริตนั้นมีความรู้ด้านการเกษตรเยอะมาก มีผลผลิตงอกงาม สร้างรากฐานให้น้องโพลูกชายได้สานต่อในอนาคตนั่นเองค่ะ